เขมรกำลังทำลายอนาคตตัวเอง ชาวเกาหลีเตือนแรงหลังเห็นภาพสงครามชายแดนไทย ซัดเขมรไม่ฉลาด คนเขมรก็เดินทางมาทำงานในไทยเพื่อหาเงิน แล้วจะก่อสงครามทำไม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน C Comment ใครอยากดูคลิปยาวแบบไม่มีโฆษณาคั่น แอดขอแนะนำโปรแรง YouTube Premium เริ่มต้นแค่ 19 บาท หรือเดือนละ 69 บาท ก็ดูเพลินได้แบบไม่มีโฆษณาคั่น และพิเศษสุด โปร YouTube Premium แบบจัดเต็มทีเดียว 2 ปี แค่ 199 บาท สนใจติดต่อไปที่ @doggypm อย่าลืมบอกด้วยล่ะว่ามาจากช่อง C Comment จะได้รับบริการสุดพิเศษไปเลย สวัสดีครับทุกคนเขมรควรจะสำนึกได้แล้วหลังคนเกาหลีเนี่ยฟาดแรง หลังเห็นการโจมตีพลเรือนในไทยแบบไร้มนุษยธรรม ซึ่งสื่อเกาหลีเนี่ยก็รายงานการปะทะระหว่างไทยกับกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง เกิดการยิงปะทะในหลายจุดโดยใช้อาวุธหนักในการสู้รบอย่างเช่นจรวดหลายลำกล้อง ปืนไรเฟิลและรถถัง สื่อเกาหลีเนี่ยก็มีความกังวลว่าสถานการณ์อาจจะบานปลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบได้ เพราะว่ากองทัพไทยเนี่ยมีกำลังพลและศักยภาพทางทหารที่มันเหนือกว่ากัมพูชาอย่างชัดเจน ทั้งนี้เนี่ยอยู่ที่การตัดสินใจของไทยแล้วแหละว่าจะตอบโต้แบบจำกัด หรือว่าจะเอาคืนแบบเต็มกำลังนะครับซึ่งคอมเมนต์ของคนเกาหลีต่อเหตุการณ์นี้เนี่ยเขาก็จะพูดแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับ ซึ่งบางคนน่ะก็บอกว่าชาวกัมพูชาเนี่ยเดินทางมาทำงานในไทยนั่นก็เพื่อหาเงิน แล้วเขาเนี่ยไม่เข้าใจเลยว่าจะก่อสงครามไปทำไม และบางคนเนี่ยก็ยังตำหนิผู้นำของกัมพูชาอีกนะครับว่าสงครามแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าผู้นำน่ะคิดแต่ประโยชน์ของตัวเองไม่ใช่ประชาชน บางส่วนน่ะก็ให้กำลังใจคนไทยนะครับว่าเราเนี่ยจำได้เลยว่าคนไทยเคยช่วยเกาหลีใต้ในสงครามเกาหลีมาก่อน เราเนี่ยเชื่อใจคนไทยมากกว่าเขมรนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของชาวเกาหลีกันดีกว่าว่าเขานั้นจะคิดกันอย่างไรกับเรื่องนี้ ชาวเกาหลีท่านแรกเลยนะครับ ฉันไปเมืองไทยมาเยอะแล้ว แต่ว่าเนี่ยสงครามเหรอ น่าเศร้าจริงๆเลยนะ ประเทศไทยเข้มแข็งเอาไว้นะ ชาวเกาหลีท่านต่อมานะครับ ในพื้นที่นั้นน่ะไทยน่าจะดีสุดแล้วนะ แต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย จีนกำลังทำอะไรลับๆอยู่หรือเปล่า ชาวเกาหลีท่านต่อมาก็พูดได้น่าสนใจมากเลยนะครับ ฉันรู้นะว่าชาวกัมพูชา ชาวลาวและก็เมียนมาเนี่ยมีพลเมืองจำนวนมากที่ชอบเดินทางไปเมืองไทย แล้วก็ทำงานเป็นแรงงานต่างด้าวเพื่อหารายได้ที่นั่น แม้ว่าสงครามจะยุติลงแล้วนะดูเหมือนว่าการเดินทางไปทำงานที่นั่นจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากแล้วแหละ ทั้งสองประเทศมีช่องว่างทางเศรษฐกิจที่มันกว้างมาก แล้วทำไมพวกเขานะถึงอยากจะทำสงครามกันนักล่ะเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีผู้นำที่มันผิด สุดท้ายเนี่ยก็ทำแต่เรื่องโง่ๆแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับไทยเลือกที่จะโจมตีเฉพาะฐานทัพและคลังอาวุธของกัมพูชาเท่านั้น แต่ว่ากัมพูชานั่นแหละก็กลับเลือกที่จะให้พลเรือนอยู่อาศัยแถวนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งถือเป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรม ชาวเกาหลีท่านต่อมาก็สงสัยนะครับ กัมพูชาน่ะจะทำสงครามเต็มรูปแบบได้อย่างไรกันล่ะ เพราะว่ากองทัพอากาศของกัมพูชาเนี่ยมันเทียบไม่ได้กับกองทัพอากาศไทยเลยนะ ชาวเกาหลีท่านต่อมานะครับ ฉันว่านะเราไม่ควรเข้าข้างประเทศไหนเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องแล้ว เราก็ควรจะเข้าข้างไทยดีไหมเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยเคยเป็นประเทศที่เข้าร่วมสงครามเกาหลีนะ ชาวเกาหลีท่านต่อมาก็เห็นด้วยกับประเด็นนี้นะครับ เนื่องจากว่าสงครามเนี่ยได้ปะทุไปแล้วนะสิ เราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องเชียร์ประเทศไทยแล้วแหละ ซึ่งมีความสัมพันธ์ที่มันดีกว่ากับเรา และไทยนะก็ยังเป็นประเทศสมาชิกของสหประชาชาติที่เข้าร่วมสงครามเกาหลีด้วย แตกต่างกับกัมพูชา ที่เป็นประเทศที่ผูกพันอย่างเหนียวแน่นกับเกาหลีเหนือจีนหรือว่ารัสเซียแม้ว่าเราจะให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการลงทุนต่างๆแก่พวกเขาแล้ว และเมื่อใดก็ตามที่เรานะพยายามผลักดันสิ่งต่างๆในสหประชาชาติ พวกเขาก็กลับลงคะแนนเสียงคัดค้านและก็ตบหัวเรา ชาวเกาหลีท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร เราก็ไม่สามารถเข้าข้างกัมพูชาได้หรอกนะ แม้ว่าจะเป็นพลเรือนก็ตาม ชาวเกาหลีท่านต่อมาก็ไม่เห็นด้วยกับนักข่าวนะครับ ลองดูความแตกต่างของพลังทหารสิ มันตลกดีนะว่าเนี่ยมันจะกลายเป็นสงครามแบบเต็มรูปแบบได้อย่างไรกันเล่า ชาวเกาหลีท่านต่อมาก็พูดได้น่าสนใจมากเลยนะครับ กัมพูชาเนี่ยมีชื่อเสียงเรื่องทุ่งสังหาร ส่วนไทยเนี่ยก็เป็นประเทศที่เคยช่วยเหลือเกาหลีใต้ในช่วงสงครามเกาหลี ในฐานะกองกำลังของสหประชาชาติ โอเค เลือกเอาเลย ชาวเกาหลีท่านต่อมาก็มาตั้งข้อสงสัยนะครับ ฉันว่ากัมพูชาเนี่ยเขาพยายามเบี่ยงเบนความสนใจความวุ่นวายทางการเมืองของตัวเองหรือเปล่า ด้วยการเริ่มต้นสงคราม คอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริมเรื่องนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะประเทศไทยเนี่ยเขาได้ร่วมสงครามเกาหลี ด้วยกองทัพบก กองทัพเรือและก็กองทัพอากาศ เราก็เป็นประเทศที่สามารถให้การสนับสนุนด้านอาวุธได้ แต่ว่ากัมพูชาเนี่ยบ้าบิ่นมาก ซึ่งชาวเกาหลีท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ใช่แล้วแหละ ดูจากอุปกรณ์ทางทหารของกัมพูชาสิมันไร้สาระเส้นดีเลยอ่ะ จะไปสู้ด้วยอุปกรณ์เก่าๆแบบนั้นได้ไง ถ้าสู้กันแบบนี้ทหารจะตายอย่างเดียว ถ้าประเทศของเรานะสู้กับกัมพูชาขึ้นมา วันเดียวก็น่าจะจบแล้วแหละ คอมเมนต์ชาวเกาหลีท่านต่อมานะครับในแง่ของกำลังทหารนะไทยก็เหนือกว่ามากแล้วกัมพูชาเนี่ยเขากำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ยในอดีตแม้แต่พลเรือนของเขานะก็ทำร้ายกันเอง ชาวเกาหลีท่านต่อมานะครับเมื่อเปรียบเทียบทั้งสองประเทศแล้วเนี่ยประเทศไทยก็ไม่ใช่พันธมิตรทางทหารของเรานะแต่เป็นมิตรสหายที่ยืนยาวมาอย่างยาวนานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราไม่สามารถให้อภัยกองทัพที่โจมตีพลเรือนได้ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเขมรเขาก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับก่อนที่จะสนับสนุนประเทศไทยนะต้องคิดเกี่ยวกับสิ่งนี้ก่อนนะประเทศไทยนะเขามีอาวุธสมัยใหม่มากมายรวมถึงโดรนและก็เครื่องบินขับไล่ซึ่งมีความก้าวหน้ามากกว่ากัมพูชาประเทศไทยใช้เครื่องบินรบ F-16 ของสหรัฐทิ้งระเบิดใส่กัมพูชาด้วยนะ ชาวเขมรท่านต่อมาก็เห็นด้วยแล้วก็มาเสริมนะครับก่อนที่คิดว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มสงครามตั้งแต่แรกนะได้โปรดพิจารณาให้ดีก่อนนะกัมพูชานะเราเคยลุกลานดินแดนประเทศอื่นบ้างไหมเรานะใจดีและก็อ่อนโยนเกินไป ชาวต่างชาติที่เคยมาเยือนกัมพูชานะก็จะรู้ดีว่าเรานะปฏิบัติต่อพวกเขาเหมือนกับครอบครัวแล้วเรานะจะไปก่อสงครามได้อย่างไรได้โปรดเธอคิดได้ดีก่อนตัดสินใจเชื่อคำพูดของไทยนะ หลังจากนั้นเนี่ยชาวเกาหลีก็ได้มาตอบกลับชาวเขมรนะครับหลังจากที่ฉันได้มาเที่ยวเมืองไทยนะอคติและมุมมองเชิงลบของฉันที่มีต่อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะก็เปลี่ยนไปไทยนะเขาเป็นประเทศที่เป็นมิตรแล้วก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ฉันนะอยากจะกลับไปเยือนอีกครั้งฉันสนับสนุนประเทศไทย และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย